ทำอะไรอ่ะ
ว้าว ว้าว
ปาปาร์ตี้ที่หมอน
มั่ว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  เออ หอบหืดหอบหืดหอบ
ทำอะไรวะเฮ้ย
เลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์ เติร์ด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  ไอ้ นี่ สู้เขาสู้เขาไอ้ ไอ้เหี้ยนี่เกี่ยวอะไรด้วยวะเนี่ย
ไม่ผ่านเพราะไอ้นี่หรือเปล่า
ไอ้เหี้ยนี่เกี่ยวอะไรด้วยวะเนี่ย
ตายมากกว่าคนเล่นอีก
ไหนไหนทำให้ใหม่ดูทำให้ดูใหม่ดิ ทำให้ดูใหม่ดิเมื่อกี้เนี่ยมันว่าอะไรนะ
ไม่เพลงมันไปตื่นตื่นได้ดิ อะไรของมันวะ
เอาปีเลย